สุดช็อกเมื่อได้รับรู้และเมื่อได้รับฟัง เปิดนิมิตแม่นอย่างกับตาเห็น สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้มีบุญและบารมี หากทุกท่านเข้ามาแล้วเพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนาย เปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดประตูยอมรับเอาความโชคดีทั้งหลายทั้งปวง เพียงแค่ตัวของท่านนั้นจงกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ความโชคดีทั้งหลายทั้งปวงจะบังเกิดแก่ท่าน ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภอย่างแน่นอน สำหรับท่านคนใดก็ตามที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้คือเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากดวงร้ายๆกลับกลายมาเป็นดวงดี เปลี่ยนแปลงจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีดวงดีแบบไม่ทันตั้งตัว ในเดือนเมษาราหูคลายทรัพย์ ย้ายลัคนา พลังงานแห่งความดีวิ่งเข้าหา ท่านผู้เกิดในราศีพฤษภดังปาฏิหาริย์ จึงทำให้ตัวของท่านนั้น มีดวงในเรื่องของเงินเงินทองทอง มีดวงแห่งโภคทรัพย์ มีดวงแห่งโชคลาภทั้งหลายทั้งปวงวิ่งเข้าหาดังปาฏิหาริย์สำหรับท่านคนใดก็ตามที่เกิดในราศีพฤษภนี้ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่างอย่างแน่นอน เมื่อได้รู้แล้วแทบช็อกสาเหตุที่ตัวของท่านนั้นไม่ร่ำรวยกับเขาสักที มันคือเรื่องมหัศจรรย์เมื่อได้รับฟังแล้วห้ามตกใจเป็นเด็ดขาด เปิดความลับดวงชะตามหาเศรษฐีเงินล้าน สำหรับใครท่านใดก็ตามดวงชะตาของตัวท่านนั้น ถึงคราวแล้ว ที่ตัวของท่านนั้นจะบอกลาความจนไปเสียที ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เงินล้านเงินก้อนโตจะหล่นทับ หลังจากที่ตัวของท่านนั้นได้ฟังคลิปนี้วันนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาเปิดวาสนาเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิด การเงินและการงานของตัวท่านที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ ชีวิตของตัวท่านนั้น จะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะเอาอะไรมาสุดก็หยุดความร่ำรวยของตัวท่านไม่อยู่ ตัวของท่านนั้นเปรียบเสมือนแม่เหล็ก ดึงดูดโชคลาภดึงดูดเงินทอง ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเปิดทาง เปิดดวงชะตามหาขุมทรัพย์ ให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เป็นโคตรมหาเศรษฐี หลังจากวันนี้ผ่านพ้นไป ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จและรุ่งเรือง มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าคนทั่วไปถึงร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียว ดวงชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในสังคม จะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนจากการถูกหวยรวยเบอร์ จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จะได้จับเงินแสนโกยเงินล้านอย่างแน่นอน หากว่าตัวของท่านคนใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาด สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านท่านผู้มีบุญและบารมี ยินดีทุกๆท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนา สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ ตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงการเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมี และตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงการเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดประตูแห่งโชคลาภลอย และตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงสามเคล็ดลับ ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน อย่าคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนาย แต่ให้คิดว่านี่คือพรที่มากับดวง แล้วน้อมจิตอธิษฐาน ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวย คำทำนายดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน หลังจากที่ตัวของท่านฟังคลิปนี้ให้จบ ภายในสามวันเจ็ดวันอย่างแน่นอน และตัวของท่านนั้นห้ามเลื่อนผ่านคำทำนายนี้เป็นเด็ดขาด ห้าสิบปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลอยู่แล้ว และเพื่ออยากสนับสนุนต่อยอดความเมตตา ต่อยอดบุญ เพื่อให้บุญบารมีของตัวท่านนั้นแผ่ไพศาล จงกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปนี้เอาไว้ ตัวของท่านนั้นจะได้รับบุญบารมีที่เหลือล้น และต่อจากนี้ไปตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้การไขความลับ ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ร่ำรวยแบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น ก่อนอื่นที่ตัวของท่านนั้นจะไปรับชมรับฟัง เราขอให้ท่านทำจิตใจให้สบายและผ่อนคลาย แล้วเปิดคลิปนี้ดังๆ เพื่อให้กระแสเงินล้านวิ่งเข้าหา ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริง อย่าคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนาย แต่ให้คิดว่านี่คือพรที่มากับดวง แล้วจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน แล้วน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวย และจงเชื่อพร้อมศรัทธาในคำทำนายแล้วคำทำนายดีๆนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน อย่างแน่นอน สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้เดือนนี้แล้ว ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ดวงของท่านตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างหนัก นักโหราศาสตร์ชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลก ได้ทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ตัวของท่านนั้น ดวงการงานและดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกำลังจะพุ่งและรุ่งอย่างหนัก ดีหมดทุกสิ่งดีหมดทุกอย่างดีแบบก้าวกระโดด ดีแบบที่ตัวของท่านนั้นตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะดีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ดีแบบหลังไม่หยุดสุดไม่อยู่เลยทีเดียว นับตั้งแต่ท่านได้ฟังคลิปนี้วันนี้ให้จบ ดวงของท่านจะเปลี่ยนแปลงจากดวงร้ายๆกลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐี ดวงดีในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอน จากในเมื่อก่อนดวงของตัวท่านนั้นทำอะไรก็ไม่เคยจะสำเร็จ นับจากวันนี้เป็นต้นไป เงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามา เทวดาไม่ว่าจะอยู่ชั้นฟ้าไหน ก็จะลงมาปกปักรักษาและคุ้มครอง ไม่ว่าในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไร ก็จะหายหมดทุกสิ่งหายหมดทุกอย่าง และตัวท่านนั้นเป็นคนที่โชคดีที่ได้ฟัง สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ ชีวิตของท่านนั้น ตกฐานดวงมหาเศรษฐีแล้ว หลังจากวันนี้ผ่านพ้นไปและได้ฟังคลิปนี้ ห้ามตกใจเป็นเด็ดขาด เพราะตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเงินล้าน เมื่อหมอดูเปิดคำทำนายความลับของสวรรค์ และโชคดีที่ได้ฟัง สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางด้วยความปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่ในนรกขุมไหน ก็ไม่กล้าที่จะมาเบียดเบียนอีกต่อไปแล้ว และตัวของท่านนั้นโชคดีที่ได้ฟังการไขความลับของสวรรค์การทำทำนาย ความลับของสวรรค์นี้ สิ่งที่ตัวของท่านไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลง เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าอุปกรรมเก่ามาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญจะหมดไป ชะตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ ในเดือนนี้ได้เลย โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตจะถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ขอให้ตัวของท่านนั้น เตรียมตัวและเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่า ชีวิตของท่านนั้น กำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่เข้ามา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงอย่างหนักแน่นอน ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบ บอกได้คำเดียวเลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงของความรัก กำลังจะพุ่งและรุ่งขึ้นแรงอย่างหนัก แต่ถ้าหากใครคนใดที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกได้คำเดียวเลยว่า ท่านพลาดอย่างหนัก แต่ถ้าหากใครที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาด ให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง เพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนาย และถ้าอยากให้สิ่งชั่วร้ายนั้นออกไปจากชีวิต จงแชร์คลิปนี้ออกไป ให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง ที่คอยสุดดึงให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำ ให้สิ่งชั่วร้ายนั้นหายออกจากชีวิต จงแชร์คลิปนี้ออกไป และจงกดติดตามเอาไว้ เพื่อให้กระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสกลโลก เพื่อให้ตัวของท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ กดติดตามและแชร์คลิปนี้ ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่เงินมีแต่ทอง ไหลเข้ามาเทเข้ามา จากวันนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโต โอกาสใหม่ๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะหลุดพ้นจากความลำบากกากรรมต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีเงินล้านมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดา คอยปกปักรักษาและให้โชค จะได้ลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา ตัวของท่านนั้นจะมีเกณฑ์เป็นโคตรมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดไม่ยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นได้รับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เปิดกระเป๋ารับเงินล้านได้เลย สวัสดีค่ะท่านผู้มีบุญและบารมี ท่านผู้มีเมตตากรุณาสูง เมื่อนักโหราศาสตร์และหมอดูชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลก ได้เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เก่าแก่และแม่นยำที่สุด ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับตัวของท่านเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นคือเทพเทวดา มาแต่สวรรค์ชั้นฟ้า ลงมาเกิดเพราะเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูง และหมอดูโบราณหลายสำนัก ที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือได้เปิดนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น ว่าครั้งหนึ่งแล้วตัวของท่านนั้น เป็นเทพเทวดาลงมาจุติในโลกของมนุษย์ ลงมาเพื่อจะทำบุญอันใหญ่หลวง ทำบุญที่ได้บุญบารมีอันมหาศาล ด้วยการถวายสังฆทานพระภิกษุสงฆ์เพื่อมาจำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้แล้วตัวของท่านนั้นจะเป็นคนมีบุญมีวาสนา เพราะบุญที่ตัวของท่านได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตชาติ จะส่งผลทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยอย่างมหาศาล ถึงแม้ว่าในตอนนี้ตัวของท่านนั้นยังลำบากอยู่ เมื่อตัวของท่านนั้นฟังคลิปนี้ให้จบแล้ว ดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอน และนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปชะตาชีวิตจะพลิกผันจากดวงร้ายๆกลับกลายเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน จากในเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยขัดสนและฝืดเคืองอยู่บ้าง นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป การงานและการเงินของท่านนั้นจะดียิ่งดีแบบทวีคูณเลยทีเดียว จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ตนเองและคนในครอบครัว แถมยังได้นำเอาเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ซื้อรถคันใหม่ป้ายแดง ได้อีกด้วย นับตั้งแต่ตัวของท่านฟังคลิปนี้วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายได้ดังกับว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ง่ายได้แบบผิดสังเกต จนทำให้ตัวของท่านนั้นตกใจ ดวงการงานดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกำลังจะพุ่งและรุ่งแบบสุดๆ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเป็นข้าราชการงานหลวง ก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็จะทำเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาล งานข้างหลังหรือว่างานข้างหน้า ก็จะรุ่งและพุ่งขึ้นแรงอย่างหนัก ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะเกิดความสำเร็จหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุด ปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าปัญหานั้นจะมาในรูปแบบไหน ก็จะคลี่คลายและจางหายออกไปในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นยังรู้สึกว่าทำอย่างไรดวงก็ยังไม่ดี แม่หมอขอแนะนำอย่างนี้เลยว่า นำเอาเคล็ดลับนี้ไปทำตาม ตัวของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยตั้งแต่อายุยังน้อย หกเคล็ดลับนี้เป็นการเปิดดวง เปิดประตูเงิน เปิดประตูทอง เปิดประตูแห่งความโชคดี และเป็นการเบิกเอาบุญเก่าออกมาหนุน ให้ชีวิตของท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง หกเคล็ดลับนี้ตัวท่านเองอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อน เมื่อตัวของท่านนั้นได้รับรู้และได้รับฟังถึงหกเคล็ดลับนี้ไปแล้ว จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยอย่างทันตาเห็น และชีวิตของตัวท่านนั้นจะดีแบบก้าวกระโดดดีแบบทวีคูณ เมื่อตัวของท่านนั้นได้ทำตามหกเคล็ดลับดังต่อไปนี้ ชีวิตของตัวท่านเมื่อทำอะไรลงไปแล้ว ก็จะเกิดความสำเร็จและเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมา ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่น บุญวาสนาจะมาแบบไม่รู้ตัว ถ้าหากว่าตัวของท่านพร้อมแล้วไปเริ่มเคล็ดลับข้อที่หนึ่งได้เลย เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนี้ก็คือการรักษาศีลห้า สำหรับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง คอยปกปักรักษา และจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนั้นก็คือ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้ตัวของท่านน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่า เจ้ากรรมนายเวรและสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน รู้หรือไม่รู้ก็ตาม ขอให้หยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกัน เคล็ดลับในข้อนี้ สิ่งชั่วร้ายที่คอยสุดดึง ตัวท่านเอาไว้ปลดปล่อย และจะทำให้ตัวของท่านนั้นหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้น เคล็ดลับข้อที่สามนั่นก็คือการขอขมาลาโทษ กับพ่อแม่กับบิดามารดา สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายสิ่งใดก็จะเกิดความสำเร็จมีแต่เงินมีแต่ทอง ชีวิตสามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ สำหรับเคล็ดลับข้อที่สี่นั้นก็คือการนั่งสมาธิในทุกๆวัน สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้ทำให้พวงเทพและเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ลงมาสถิตอยู่ในตัว ทำให้เป็นคนมีดวงชะตาและวาสนาสูง และมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ มีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มีโอกาสเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ต้องทำอะไรก็รวยได้ เคล็ดลับข้อที่ห้านั้นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้ให้เหล่าเทพเหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุน ดวงชะตาการงานและการเงินทำให้ตัวของท่านนั้น มีดวงชะตา เงินล้าน มีดวงชะตาแห่งความโชคดีทำอะไรก็แล้วแต่ทำเพียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้จะมากมายมหาศาล ลอตเตอรี่แค่ใบเดียวก็มีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะปิดตลับจับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี สำหรับเคล็ดลับข้อที่หก เคล็ดลับข้อสุดท้าย ก่อนนอนทุกๆวันให้กราบพระสามครั้ง แล้วกล่าวคำว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ดวงของความรักจงเปิด ประตูเงินจงเปิด ประตูทองจงเปิด เปิดกว้างความโชคดี ความโชคดีวิ่งเข้าหาดังปาฏิหาริย์ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น สมหวังดังปรารถนาทุกประการ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือจ่าย เหลือเก็บแบบไม่ขาดมือ มีเงินใช้โดยไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน และขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้นเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แบบนี้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น ขอให้ร่างกายของข้าพเจ้านั้นมีแต่สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป จนถึงสิ้นอายุขัยของข้าพเจ้าด้วยเถิด และขอให้เจ้ากรรมนายเวรหยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกัน และขอให้หมู่มารทั้งหลายทั้งปวงจงแพ้ภัยตัวเอง และใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จนจบอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง และอย่าลืมพิมพ์คำปรารถนาของตัวท่าน ไว้ใต้คอมเมนต์ เพื่อเป็นการสร้างปาฏิหาริย์ให้แก่ตัวของท่านเอง และชีวิตของท่านนั้นจะสมดังปรารถนา ดังตาเห็นอย่างแน่นอน